ยังมีชาวพุทธไม่ใช่น้อยนะครับที่เข้าใจคำว่าภาวนาผิดไปโดยเข้าใจว่าภาวนาหมายถึงการนั่งหลับตาบริกรรมคำใดคำหนึ่งเช่นพุทโธพุทโธหรือสัมมาอรหังจึงเรียกสิ่งนี้ว่าภาวนาแท้แล้วภาวนาหมายถึงการสร้างสารรค์ความดีงามให้เกิดขึ้นสิ่งใดที่เป็นความดีงามยังไม่เกิดขึ้นสร้างสารรค์ให้เกิดขึ้น สิ่งนั้นเรียกว่าภาวนาถ้าเข้าใจในความหมายเช่นนี้คนทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถที่จะสร้างสรรค์ภาวนาให้เกิดขึ้นได้ซึ่งไม่ใช่เรื่องเฉพาะของคนเท่าคนแก่เท่านั้นพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งแสดงเอาไว้ว่ากุศลังภาวตีตพังแปลว่าควรปลูกฝังและพัฒนาความดีงามในเรื่องของการศึกษาเรื่องของการทำงานและเรื่องของการทำจิตทำใจ เป็นเรื่องที่คู่ควรแก่การสร้างสรร์ภาวนาทั้งสิ้นครับในเรื่องของการศึกษาสิ่งใดที่เป็นความรู้ที่ชีวิตควรรู้เพื่อนํามาต่อยอดเป็นวิชาชีพหรือเป็นการดํารงชีพอยู่ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ไม่สามารถจะดําเนินชีวิตหรือดํารงชีวิตอยู่ได้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความจําเป็นที่จะต้องเรียนรู้ใส่ใจก็เป็นภาวนาในเรื่องของวิชา ในเรื่องของการทำงานก็เช่นเดียวกันถ้าหากทำงานไปแล้วงานยังไม่ได้ผลงานยังไม่เรียบร้อยก็ควรที่จะได้ใส่จิตใส่ใจลงไปว่างานนี้มีข้อขาดตกบกพร่องประการใดอย่างไรเราควรที่จะได้เพิ่มเติมตรงไหนแก้ไขจุดไหนงานก็จะละเอียดละออมากขึ้นนี่คือภาวนาในการทำงานและในระดับที่สูงขึ้นไปก็คือระดับที่เราสามารถรู้เท่าทันดวงจิตดวงใจของตนเองว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น เรากําลังละโมบโลภมากเรากําลังหงุดหงิดงุ่นงานโมโหใครต่อใครหรือไม่อย่างไรเมื่อเรารู้เท่าทันหรือมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวก็เป็นภาวนาที่จะรักษาหัวจิตหัวใจให้ดํารงความสงบนิ่งหรือมีความสุขอยู่ได้เพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับว่าในยามที่ชีวิตเรากำลังประสบอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ขอให้ย้อนกลับมาที่คำว่าภาวนาว่าเราเป็นคนหนึ่งที่จะพัฒนาสิ่งดีงามให้เกิดขึ้น เรียนไม่เก่งเราก็จะเรียนให้เก่งขึ้นให้ดีขึ้นทํางานยังไม่เก่งก็จะพัฒนาการทํางานให้ดีขึ้นทําจิตทําใจยังไม่เก่งต่อไปเราก็จะพัฒนาจิตใจของเราให้รู้เท่าทันและสามารถที่จะดํารงความสงบสุขให้อยู่คู่กับชีวิตจิตใจของเราให้ได้นี่คือภาวนาในรายวันสวัสดีครับ